โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ไม่มีฟีเจอร์ว่ะแม่โคนามินะฮะเอาฟีเจอร์มาล่อแค่อาทิตย์เดียวเอง นะแต่ขอให้วันพฤหัสนี้ ขออัปเดตมาสักทีสำหรับ Player of the Week นะครับผมแหมเฟรดอะเฟรดอะแม่ยิงด้วยเท้าขวาซะด้วยนะ โอเค มานะคลิปนี้มีอยู่ ห้าแสนนะฮะ ได้ของฟรีมา สี่แสน ได้ จี พี ฟรีมา สี่แสน จัดบล็อกดอสิครับผม มาบล็อกดอชุดนี้นะฮะบล็อกดอชุดนี้ จัดดีครับฟานบัสเทนโรมาริโอนะก็ถือว่าน่าเปิดอยู่นะ ชุดเนี้ยนะฮะ โอเค สี่แสน ห้าแสนดิ ห้าแสนสามจะได้กี่คนนะฮะขอบอลดำสักสักห้าคนตำนานสักสองอะไรเงี้ยนะบอลดำสักห้าตำนานสักสองนะโอเค มีโอกาสได้บอลดำกี่เปอร์เซ็นต์ ดูยังไงล่ะ ดูอย่างนี้ บอลดำกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย มันไม่บอกอะ มันไม่บอกอะดิ ไม่เหมือนไอคอนนะ มันไม่เหมือนไอคอนนะมันไม่บอกงะ โอเค นะครับผมงบห้าแสนนะฮะห้าแสนจะได้สักกี่คนสำหรับตำนานนะครับผม ขอสักสองคนกำลังดี ฟานบัสเทนโรมาริโอจบเลยนะฮะเด็ดสุดในชุดนี้ ไปนะฮะเลย ครั้งแรก ปราบมาเลยครับผมขาวจั่วนะฮะ แต่ก็ลุ้นบอลดำนะฮะลุ้นบอลดำก็แล้วกัน อือหือไม่ใช่นะฮะ เป็นบอลทองอาร์เซนอลนิโคลัสเปเป้นะฮะ มา ลุยต่อ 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 อือหือ ยังไม่ทองนะฮะ อิตาลีปะอิตาลีก็ยังเป็นโดอยู่นะ นี่ไง โดปะเนี่ย บอลดำเนี่ย ไม่มีโดในชุด เฮ้ย มีเหรอ ลืมดูไม่ได้ดูว่ามี base player ใครบ้างนะครับผมโรนลโดเฉยเลยนะรูนะโอ้โห บอลดำสองคนนะครับผม บอลดำสองคนนะฮะโดกับซอน โอ้โห เอาว่ะ บทมันจะมานะ ไปครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆ ยังไม่มานะนะตำนานยังไม่มา อิตาลีฮะ โอ้โห บอลดำอีกแล้วนะบอลดำอีกแล้ว น่าจะเป็นคูลิบาลีนะฮะ โอเค คูลิบาลี อืม นะฮะ บอลดำมาซะเยอะ เปลี่ยนจากบอลดำเป็นตำนานอ่ะ มันจะดีมากเลยนะ ยังไม่มาครับผม บาเยิร์นเหรอ บาเยิร์นเหรอ เท้าซ้ายว่ะ แต่เป็นบอลทอง เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะฮะ โอเค ยังไม่มาว่ะ ตำนานยังไม่แตกว่ะ แต่บันดันออกไปสามแล้วนะ บันดันแบบโอ้โหบาเยิร์นอีกแล้วเหรอ บาเยิร์นอีกแล้วเหรอ บอลดำอ่ะรอบนี้เฮ้ยบอลดำออกง่ายจังอ่ะ เปิดมาสี่ครั้งบอลดำออกสี่ว่ะนะคิมมิกครับผมโอ้โห บอลดำออกง่ายเหมือนกันนะ แต่ตำนานไม่ออกนะตำนานไม่ออกนะแต่บอลดำออกนะครับผมหมดเป็นหนึ่งแสนแล้วฮะแสนกว่าแล้ว ดำออกไปสี่ ตำนานศูนย์นะ สเปนนะผม สเปนเท้าซ้ายว่ะเอ็ดมาดริด นะฮะมีตำนาน แม่ มาล่าตำนานนะไม่ใช่ล่าบอลดำนะ ยังโอ้โห แสดงว่ายากเหมือนกันนะสี่แสนเนี่ยสี่แสนของฟรีจากจากโคเดมินี่ ยากเหมือนนะ นะฮะ โอเคยังไม่ได้ครับผมนะฮะบอลดำออกไปสี่แล้ว เหลือเงินสามแสนหก ยังไม่ได้จริงๆว่ะ อังกฤษฮะ บอลดำอีกแล้ว บอลดำอีกแล้วนะเบอร์สิบ มาเน่อะนะโอ้โหบอลดำออกเยอะเหมือนกันนะ เยอะแบบเยอะ นะฮะปกติมันจะออกแบบแสนละตัวอันนี้หมดไปประมาณสองแสนออกไปหกตัวห้าตัวนะฮะ เยอะนะ เยอะนะ ตำนานไม่โดนปะ ไม่โดนเลยอ่ะ นะฮะ ไม่โดนตำนานเลย ต้องใช้สูตรไหนวะเนี่ย ต้องใช้สูตรไหนวะเนี่ยเหลือสามแสนนะฮะ โอ้โหโรนลโดอยู่ก่อนเพื่อนเลย สามแสนฟาบัสเทนโรมาริโอ นะฮะ มา เปิดหมดไปสองแสนละ ตำนานตำนาน ข่าวจั๊วเหมือนเดิมบาเยิร์นอีกแล้วนะฮะ บาเยิร์นไหม เบอร์สิบสามนะฮะแต่เป็นบอลเงินด้วยนะ โอ้โห ตำนานตำนาน สักคนเถอะ สี่แสนมันจะไม่ได้สักคนเลยเหรอ มันต้องได้ดิ โอ้ยลีกไหนก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> นะฮะลีกไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปครับผมยาวๆฮะ อือหือ กูละเชื่อเลย อิตาลี เฮ้ย นะฮะ ยูเว่นะครับผม เฮ้ย ตำนาน มีจริงหรือเปล่า ตำนานมีจริงหรือเปล่า ยังไม่โดนเลยวะสเปนฮะ ยังไม่โดนตำนานเลย บอลทองอีกแล้ว บอลทองอีกแล้วนะครับผม ตำนาน บอลดำออกห้า ตำนานศูนย์ นะฮะในงบห้าแสน โอ้โหขาวจั๊วเหมือนเดิมฮะ ขาวจั๊วเหมือนเดิม อังกฤษฮะ เท้าขวาอาร์เซนอลอีกแล้ว นะโอ้โหเซบายอสว่ะ หนึ่งแสนแปดสุดท้าย หนึ่งแสนแปดสุดท้าย โอ้โหไม่ขาวจ้วจริงๆ สี่แสนโคนามิเงียบเลยอ่ะนะ ผมนึกว่าจะได้แบบสองสามตัวอะไรอย่างงี้นะตำนาน โอ้โหสี่แสนอย่างเงียบ อย่างเงียบนะอย่างเงียบนะ มา อือหือขาวจั๊วเหมือนเดิมฮะ ฝรั่งเศสมารอบนี้ ไปฝรั่งเศส แล้วบอลดำก็หายไปนานแล้วนะ บอลดำเนี่ยหายไปนานแล้วนะ หนึ่งแสนสุดท้ายนะครับผม หนึ่งแสนสุดท้าย ได้ไหม อังกฤษ ตำนานก็ยังไม่ได้อยู่ดี ดัดบอลดำ เบอร์หกสิบหกอาโรนะบอลดำออกเยอะเยอะจริงแต่ไม่โดนไม่โดนตำนานเลยอะนะ ไม่โดนตำนานเลย อาโน หนึ่งแสนสุดท้าย หนึ่งแสนสุดท้ายแถวบนออกมีโรนโดแถวสองสองคนแถวสามสองคน ไม่โดนเลยโอเว่นโอ้โหเฉียดไปเฉียดมานะ เฉียดไปเฉียดมาไม่โดนตำนานเลย ยังขาวอยู่นะยังขาวจั๊วอยู่ ฝรั่งเศสฮะ บอลดำอีกแล้วนะครับผมแต่ตำนานไม่แตกฮะโอ้โห เบอร์หก โอ้โหบอลดำออกเยอะนะ ยอมรับว่าออกเยอะมากแต่ตำนานไม่โดนนะฮะอือหือ เราเชื่อก็เลย นะบอลดำออกเจ็ดคน ตำนานศูนย์ นะโอ้โหขาวจ้วยอีกแล้ว ฝรั่งเศสเหมือนเดิมอะ อือหือบอลทองบอลเงิน รอบนี้ นะสองครั้งสุดท้าย โอ้โห ห้าแสนไม่มีตำนานสักคน เหลือเชื่อครับผม เหลือเชื่อเหลือเชื่อเลย นะฮะมันไม่โดนสักคนเลยอ่ะ อือหือ จบครับผมบาเยิร์นนะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห เหลือเชื่อเลยว่ะ ตำนานไม่แตกว่ะนะห้าแสนตำนานไม่แตกจริงๆนะฮะมีตั้งสิบคนอ่ะตำนานอ่ะ ตำนานสิบคนอ่ะไม่โดนสักคนอ่ะ โอ้โห บอลทองบอลทองก็ไม่ได้ก็ได้อ่ะมาเหอะครั้งสุดท้าย โอ้โหดวงไม่มีจริงๆโอ้โห เนี่ยข่าวจั๊ว เนี่ยทั้งข่าวจั๊วทั้งคลิปเลยไม่มีทองไม่มีทองเลยโอ้โหบอลทองมาอีก โอ้โหเฮซ่า หมดครับผมไม่ได้จริงๆโหเป็นไปได้นะ โอ้โหตำนานแถวบนออกโรนโดนะธรรมดาที่ไหนอะโรนโด นะฮะ อือหือ ไม่โดนจริงๆฮะ ไม่โดนตำนานเลย บอลดำออกตั้งเจ็ดคนน่ะในบอลดำเจ็ดคนในงบห้าแสนก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะนะแต่ไม่โดนตำนาน <laughs> โอ้โหดวงนะ ดวงอย่างเลยนะครับผม บอลดำเจ็ดคนว่ะ จะโอ้โห เทรด เทรด เทรดไป ตัวซ้ำเยอะ ตัวล่าสุดนี่ไง นะฮะ บอลดำ เวรติ นะฮะ เวรติ มีอาโน ใครอีกวะ เวรติ อาโน แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็คิมมิก คูลิบารี่ โรนโด ซัน โอ้โห โด โดเทรดได้อะ ไม่มีเยอะ เยอะจัด นะ โดเทรดได้เลยวะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเปิดตำนานนะ ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ ก็ห้าแสนไม่ตกตำนานเลย เลยเชื่อกันนะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ <laughs> สำหรับตำนานนะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.